ครับ นะครับ กลับมาสตูลครั้งใดนะครับ อย่าลืมครับ แวะที่ตรงนี้ครับ ดูสนนะครับ ดูสนแห่งนี้ครับ มีที่ท่องเที่ยว มีที่สูบขี้นะครับ ต่างๆ ครับ จุดต่างๆ ครับ หลายๆ สิ่งนะครับ ที่นี่ครับ นะครับ ขอเชิญทุกคนนะครับ มาแวะที่นี่ครับ ดูสน ดูสนนะครับ ดูสนนะครับ <laughs> หวาโสดนำเที่ยวครับ พาเที่ยวครับผม นะครับ นะครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมที่สถานที่ต่างๆ ครับ นี่คือปู ปูนะครับ มีที่สูบขี้นะครับ แล้วก็มีภูเขานะครับ สูงๆ นะครับ และทิวทัศน์นะครับ สบายๆ ครับที่นี่ครับ บ้านดูสนนะครับ ดูสนนะครับ ติดกับตลาดนัดดูสนนะครับ ที่นี่นะครับ บรรยากาศสดชื่นนะครับ มีช้างนะครับ มีช้าง ช้างป่า มีม้า มีงัว มีควายนะครับ มีที่สูบขี้ต่างๆ ครับนะครับ มีที่สูบขี้นะครับ ที่นี่นะครับ นะครับ สบายนะครับ นะครับ ธรรมชาติสดชื่นนะครับ ที่นี่นะครับ เป็นบรรยากาศร่มรื่นนะครับ เหมือนกับสิ่งในวาดในช็อกโกแลต <laughs> นี่ครับ นะครับ สบายนะครับ นะครับ ที่ตรงนี้ครับ บ้านดูสนนะครับ อำเภอควนโดนครับที่นี่ครับ นะครับ ควนโดน <laughs> นี่ครับ สัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์ตรงนี้ครับ นะครับ ถ้ามาเห็นตรงนี้ก็ใช่เลยครับ นะครับ นี่คือบ้านดูสนนะครับ อำเภอควนโดนนะครับ ที่นี่นะครับ นะครับ นะครับ เป็นแห่งหนึ่งในจังหวัดสตูลนะครับ ที่นี่ครับ ครับ อย่าลืมนะครับ มาสตูลครั้งใดนะครับ มาที่ตลาดนัดดูสน เปิดท้ายดูสนนะครับ แล้วก็แวะตรงนี้ครับ ที่สูบขี้ตรงนี้นะครับ สบายๆ ครับ มีช้างม้างัวควายนะครับ เยอะแยะเลยครับ นำโดยหวาโสดพาเที่ยวนะครับ หวาโสดพาเที่ยวนะครับ ใน YouTube นะครับ มีช้างม้างัวควาย มีแรด มีอึ่งอ่าง มีหลายๆ สิ่งนะครับ มีช้างป่า มีอะไรนะ เดี๋ยวๆ มีช้าง มีลิง มีค่าง มีโคลงเคลง มีโคลงเคลง นะครับ มีว่าว แล้วก็มีสถานที่สบายๆ ครับที่นี่ครับ นะครับ บ้านดูสนนะครับ ติดเขานะครับ ลำเนาไพร ติดเขาลำเนาไพรนะครับ ที่นี่นะครับ ติดถนนใหญ่นะครับ ติดถนนใหญ่เลยครับ ที่นี่ครับ นะครับ สบายครับ นะครับ นำทีมด้วย หวาโสดพาเที่ยว นะครับ หวาโสดพาเที่ยวนะครับ